แบบนี้มันเหลือ อุ้ยมียอดบวบด้วยเดี๋ยวเอา
ฮะป้าดมันก็มีแนวกินหลายเนี่ยได้หยังครับ
ผักกระโดนครับ
ผักกระโดน
ครับ
เก็บดอกกระโดนว่ายอดกระโดน
โอ้ย
อืมข้างพุ่นได้หยังอะไรนั่นน่ะ นี่ยอดอะไรครับ
อันนี้ยอดบวบค่ะ ไปแกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้โห
จอมโพนใกล้เถียงนา
นี่ได้อะไรครับ
พี่แดงพี่แดงอยู่กับพวกน้องบ่อดอยากเด้ เจ๊อ้อบอกว่า อยู่กับเรานี่แหละ
มีแนวกินรอบรั้วเลยเว้ยเฮ้ย
แมน
ไม่อดนะ แต่ว่าน่าจะเรียบราบคาบหมดเลยของที่กิน
เบิดคักๆมาเลย
บ่ต้องให้มาเด้อบ่ต้องให้มาเด้อ
อันนั้นก็กินได้ อันนี้ก็กินได้
โอ้เห็นแต่แนวกินเนาะ เห็นอย่างกินได้หมด
ได้เนื้อแกง
พูน่ะเก็บหอดเอาน้ำดินบาดนี้
เก็บเอาเราเอาไปแกงใส่หน่อไม้อร่อยๆ
เอาเอาตัดหยวกกล้วยไปใส่น้ำดิ
พูน่ะเลาะหาแนวกินนะ
บ่บ่ได้หยวกกล้วยบ่ได้
สูตรสูตรแบบนี้ไม่เคยกินนั่นนั่น
นี่เอายอด
แกงหยวกไงแกงหยวกกล้วย
นี่เราไปแกงใส่หนอ แกงใส่หนอไม่ แซ่บๆเดี๋ยว ลอง